สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์นิสากันนะคะ วันนี้อาจารย์มาทำนายดวงรายสัปดาห์สำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนในช่วงวันที่ สามสิบ กรกฎาคมถึง ห้า สิงหาคมนี้ค่ะ ในทางโหราศาสตร์ท่านที่เกิดวันพุธเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นวันพุธกลางวันและวันพุธกลางคืนนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนก็คือเกิดตั้งแต่เวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาหรือว่า หกโมงเย็นไปจนถึงเวลาตีห้าห้าสิบเก้านาทีนะคะ ซึ่งท่านที่เกิดวันพุธกลางวันและวันพุธกลางคืนก็จะมีดาวประจำตัวคนละดวงกันด้วย เพราะฉะนั้นคุณจึงมีบุคลิกลักษณะนิสัยที่แตกต่างกัน สำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืน ดาวประจำตัวก็คือราหูนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจึงเป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำกล้าได้กล้าเสียกล้าตัดสินใจ ใจใหญ่ใจนักเลง รวมถึงชอบการเสี่ยงทุกชนิดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเลยอาจารย์ก็จะต้องบอกข่าวดีก่อนในเรื่องของการเงินในสัปดาห์นี้คุณมีโอกาสที่จะมีโชคลาภจากการเสี่ยงนะคะ รวมถึงมีโอกาสได้รายได้พิเศษต่างๆ จะมีเงินเข้ามาจากค่า โอ ที เบี้ยเลี้ยงค่าคอมมิชชั่นต่างๆ ก็จะมีเงินให้หมุนใช้จ่าย แต่ว่าคุณจะต้องใช้สอยประหยัดก่อน เพราะว่าคุณยังมีภาระค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบุตรบริวาร ลูกหลานสัตว์เลี้ยงนะคะ ที่คุณจะต้องรับผิดชอบอยู่ รวมถึงถึงเวลาที่คุณจะต้องซื้อข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นเข้าบ้าน คุณก็จะต้องเลือกในสิ่งที่สำคัญ อย่าเพิ่งใจใหญ่ใจหนัก เพราะไม่อย่างนั้นแล้วเงินที่เข้ามาเนี่ยก็จะหมดไปอย่างไม่ทันตั้งตัวเลยทีเดียวค่ะ ในเรื่องของการงานนะคะ ในช่วงนี้ดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวการงานของคุณกำลังโคจรพักองศา หมายความว่าโคจรช้ากว่าโลกของเรา จนทำให้ดูเหมือนว่ากำลังโคจรถอยหลัง เพราะฉะนั้นจึงเป็นช่วงเวลาที่คุณมีโอกาสที่จะได้เจอกับคนรู้จักเก่าๆ เพื่อนเก่าหรือว่าเจ้านายเก่า มาชวนทำอะไรร่วมกัน หรือว่าชี้ช่องทางในการสร้างรายได้ให้กับคุณนะคะ ทีนี้คุณก็เลือกจากสิ่งที่คุณถนัดหรือมีความสนใจเดิมอยู่แล้ว ขุดเอาความสามารถมาใช้ให้เป็นประโยชน์ สำหรับคุณที่มีหัวการค้าอยู่แล้ว คุณอาจจะเลือกจากสิ่งที่เป็นองค์ความรู้เก่าๆ หรือภูมิปัญญาเก่าๆนะคะ นำมาใช้พัฒนาต่อยอดให้เกิดเป็นสินค้าและบริการขึ้นมา ซึ่งคุณมีโอกาสที่จะทำเงินกับสิ่งนี้ได้ดีเกินคาดเลยทีเดียวนะคะ จนอาจจะกลายมาเป็นรายได้หลักของคุณเลยก็ได้นะคะ ในส่วนของความรักนะคะสำหรับท่านที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้ว ในช่วงนี้ต่อมจับผิดของคุณทำงานหนักมากเป็นพิเศษนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องระวัง อย่าหาเรื่องชวนทะเลาะ อย่าจับผิดให้มากนัก ห่วงได้แต่อย่าหึงหวงเกินไป เพราะว่ามันจะทำให้ชีวิตคู่ไม่มีความสุขนะคะ สำหรับคนโสดในช่วงนี้คุณมีเสน่ห์ที่คำพูดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณพูดจาให้น่ารักน่าฟัง ก็จะดึงดูดให้มีคนมาสนใจ อยากทำความรู้จักอยากคบหาด้วย เพราะฉะนั้นอาจารย์ขอแนะนำมงคลเสริมที่เกี่ยวข้องกับปากและคำพูดโดยตรง นั่นก็คือสุดยอดสีผึ้งของท่านอาจารย์ลักษณ์ราชสีห์นะคะ และในช่วงนี้ดาวพุธมีพลังมากๆเลย กำลังได้ตำแหน่งราชาโชคและมหาจักร อาจารย์จึงขอแนะนำสุดยอดสีผึ้งฟันธงพระหริหระตลับสีเขียวนะคะ ก็เป็นสีของดาวพุธโดยตรงเลยนะคะ หอมมากๆเลยนะคะ ถ้าคุณนำมาใช้ทาริมฝีปากเนี่ย ก็จะช่วยเสริมในเรื่องของเสน่ห์เมตตามหานิยม และไม่ใช่เสริมในเรื่องของความรักเท่านั้นนะคะ ถ้าคุณไปติดต่อเจรจาทำธุรกิจการค้าอะไรต่างๆ ก็มีโอกาสที่จะได้รับความเมตตานำมาซึ่งความสำเร็จสมหวังดังที่ปรารถนาเลยค่ะ และสุดท้ายในเรื่องของสุขภาพนะคะ ในช่วงนี้โรคเก่าๆที่คุณเคยเป็น หรือว่ายังรักษาไม่หายขาดเนี่ย มีโอกาสที่จะอาการกำเริบขึ้นมาหรือเป็นมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องรีบรักษาอย่าปล่อยให้เรื้อรังนะคะ และจะต้องหมั่นใส่ใจดูแลสุขภาพมากขึ้น พักผ่อนให้เพียงพอ หรือทานวิตามินเสริมภูมิคุ้มกันก็ได้ ในยุคนี้คุณสามารถที่จะฉีดวิตามินเข้าเส้นเลือดโดยตรงแล้วนะคะ ร่างกายก็จะนำไปใช้ได้ทันทีเลย รวดเร็วทันใจนะคะ ก็หมั่นดูแลสุขภาพกันให้มากๆนะคะ เพราะความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐค่ะ สำหรับวันนี้อาจารย์นิสาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ติดตามอัปเดตดวงชะตารายสัปดาห์กับพวกเราทีมโหราศิษย์ฟันธงได้ในทุกๆสัปดาห์เลยนะคะ เราพบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ